เรากลับมาอยู่บ้านเกิดของตัวเอง เล็งเห็นสิ่งเนี้ยว่าเหมือนจะเลือนหายไปแล้วคนเฒ่าคนแก่เขาเริ่มไม่ค่อยทำกันแล้วนะครับเหลือไม่กี่คนผมก็เข้าไปศึกษากับผู้รู้ที่ตำบลบ้านสวนของผมนี่แหละครับด้วยความที่อยากรู้อยากทำแล้วก็อยากลองเข้าไปหาเขาแล้วเขาก็ถ่ายทอดความรู้ให้นะครับเริ่มทำตัวแรกก็ไม่ค่อยจะขึ้นหรอกครับแต่ด้วยความที่เรามีใจรักเรามีความชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วก็มันลองผิดลองถูกนะครับกว่าจะได้มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับอาศัยแค่เราอยากทำแล้วเรารักมันนะครับ โลกและเทคโนโลยีมันมีความพัฒนาไปแล้ว เด็กรุ่นใหม่ไม่ให้การใส่ใจในเรื่องของงานหัตถศิลป์ประเภทนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยคิดที่จะสืบสานตั้งใจทำแบบจริงๆจังๆอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่นี่แหละครับไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งจริงๆนะครับก็เลยลองไปศึกษากับท่านขอความรู้ท่านขอคำแนะนำจากท่านเหล่านั้นนะครับแล้วก็เรากลับมาพัฒนาฝึกฝนตัวเองผมมองว่านี่คือสิ่งที่มันเลอค่าและควรค่าแก่การอนุรักษ์จึงอยากจะสืบสานตำนานว่าวนะครับโดยเฉพาะว่าวที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของจังหวัดสุโขทัยนะครับก็คือว่าวพระร่วงนะครับ ผมเองนะครับในฐานะคนรุ่นใหม่ก็อยากจะสืบสานและพัฒนาว่าวของจังหวัดสุโขทัยเราและยกระดับงานหัตถศิลป์ของจังหวัดสุโขทัยเราสู่ระดับสากลนะครับ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเราได้ร่วมจัดงานพ่อขุนคราฟต์นะครับก็ขอเชิญทุกคนนะครับร่วมสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ด้วยตัวเองแล้วพบกันในงานพ่อขุนคราฟต์นะครับ